ว่าเว้ยไม่ให้กรอบเว้ย
เป็นใช่จริง
อ่ามันเราจะใครจะอยู่กลุ่มไหนเลยล่ะ
ฮะ
มาอยู่กลุ่ม
น้องก็นางมันอยู่สูงมากลาย
น้ำมันยังจืดน้ำมันไหลเรา
มาอยู่กลุ่มตกมึงก็จะแค่แม่มึงอะ แต่แม่มึงก็มัน
ยุทธนากับหน้าสักหนึ่งมีกลุ่มมันรู้
ครับกินไม่ได้ก็โยนให้หมากินครับ อันไหนกินได้คนก็กินครับ
อะไรต่ออะไร มันเป็นยัง
หวานหมู
อันไหนกินไม่ได้ก็โยนให้หมากิน
มันมีตัวบาทตรงนี้
หวานหมู
มันมี
โอ้ยมีแต่หกสิบแสน
มันเป็นยังไง
ของมาจากสามเจ็ดเป็นห้าเจ็ด
เขาซ้อนนะ
อืม
เออตรงนี้
แต่มันแต่มากว่ามันเป็นไร
จากสามเจ็ดเป็นห้าเจ็ด
ก็ดอกยังไม่มีส่งมันก็ตัดเป็นดอก
แต่ก่อนให้ที่สุดนี้แหละทีพันห้าพันให้ไปสักพันที่
อืม
ว่าน้ำมันมากเลยเว้ย
เดียวเลยที่ไม่ได้ทาน
ไม่ได้ทิ้ง
ทางบ้านขวดออกวะ
โอ้ยมีอะไรมัน
เฮ้ยมีแต่ท้องมันมีอะไรเลยทีนี้
มัน
ขวดออก
ตอนนั้นนานนี้นานที่มา
มันแบบไปที่สองไม่ได้มันส่งไม่ส่งมันไม่ได้มัน
เป็นหนี้ธกสนี่มีแต่ซื้อ
ไอ้
ป่าน
ที่เลย
นั่นอิงอยู่ไหนไว้เนี่ย
มัน มันมันจะเป็นรายวันไหม
ฮะ
อ่ะสิบตกรายวันเลย
ที่เป็นวันเองเป็นวัน
ตักออก
มันไม่ได้คิดมันมาก
เป็นเดือนนี่
เออเป็นวัน
วันหนึ่งมันตกวันละเท่าไหร่คิดอย่างนี้
สมมติ เองที่ดอกกุมภาเราไปถึงมีนาอ่ะดอกก็สายแต่ก็วันเอง
ดอกก็เพิ่มอีก
เอาเลยครับเททิ้งครับตอนนี้ครับไม่อยากกินแล้วครับเททิ้งครับ
ยิงกระเลงนี่จะรอคุณน้านี่แบบทองทอง
ว่ามึงจะประมาทนะ
เททิ้งว่ะ
ให้จะประมาทแต่มันมี
ใครอยากจิกน้อยเดี๋ยวมัน
มันจะไม่ทิ้งนะ
พอปะวะ คุก
ถ้าเป็นเพราะว่า
เอาครับเดี๋ยวนี้ครับปึ้งครับ
มันจะบ้า
ถ้าเป็นเพราะว่าของ
ของเท่ครับของเท่
ของแท้ครับเดี๋ยวนี้ครับ
ตะหลิวตกดิน
อยู่บ้านนี่
มันก็ถาม
เราสามเนี่ย
อืม
เราสามเนี่ย
แต่มันใจสนุกไม่ค่อยอยากได้หรอก
เรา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 
พอ ไอ้หอยไม่ชอบกิน
เราพยายามไปหาเรื่องนอก
เขาลองตักไปก่อนวะเจ้าชุดวะ
นอก นอกกรอบ
ลอง
ถ้าไปมีปัญหานอกนอกกรอบมันส่งรวมมันมันไม่รอด
อืมกรอบๆใช่ไหม
ลองยังไม่ปรุงเลยนะนี่ให้ลองดูก่อนว่ากรอบไหม
เพราะมาขอหลังก็จะนาน
มีเอง
แกใส่ไอ้นั้นยังโรตียัง
ยังมาใส่ทีหลังไอ้หอยไม่ชอบกรอบ
เขาไอ้หาวน่ะเราก็มีน่ะ
โอ้ย
เอเชียเอน่ะ
อืมไอ้พ่อ
นี่นี่
อย่างไร
เรามาที่น้ำตาเลยเฮ้ย
กี่ปีละ
เอาใจนาน
น้ำตาไฟ
ใจคนก็ดี
เอารสดีมาใส่หน่อย
มันต้องไปในนี่น้ำพริกผงมาจิ้มนี่
หรืออ่างเอง
ที่ปีตรงนั้น
ได้รสชาติ
มันนานได้หรอ
อะไรสุดของ
ไม่เอาใส่ไปย่างวะลีลาก็มีก็มัวแต่ถ่าย
เออ
น่าจะได้กิน
โจ๊ะ
ไฟแรงมากเลยไหม ไปสูงๆเลย
นู่น
อืม
เอาข้างทางย่างไอ้
พอน้องไปใส่นู่นให้ได้มันสวยเลย
เขา
บอก
สบายด้วยน้อง จะให้มันพวก
แม่ก็ติ้งอ่ะชอบลีลานี่
อืมแล้วเขากินแล้วเขาก็
เขาก็กินหมดก่อนดอก
หลังช้างแบบว่า มันทำคอนเทนต์นี้ จะได้